สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับบอมนะคะ ที่บริษัทออโต้อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ก็อยู่ที่บริษัทออโต้นะคะ สาขาที่ 1 นั่นเองนะคะ อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลยนะคะ ลูกค้า แล้ววันนี้มีรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ เอามาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น TOYOTA CAMRY นะคะ 2.5 Hybrid นะ ได้รถปี 2019 ราคานะคะตั้งขายเพียงแค่ 819,000 บาท เลขไมล์เพียงแค่ 90,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 14,000 บาทเท่านั้นนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79%ก่อนจะไปรับชมคลิปเต็มกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ คันนี้นะกระจังด้านหน้าจะได้เป็นโครเมียมนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลย เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะมีให้ถึง 2 จุดเลยนะคะ ไฟหน้าของเขาได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ ไฟ Daytime Running Light ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจัดมาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในโคมเดียวกันเลยนี่ สภาพสวยแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา ตัวล้อนะคันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 17 นะคะ ล้อนะไม่มีรอยขีดหรือปีนฟุตบาทเลยนะคะ รัดด้วยยางมิชลินนะคะ นี่ภายในซุ้มล้อไม่มีสนิมเลยนะคะพี่ๆกิ๊บด้านในซุ้มล้อไม่มีหลุดไม่มีหายเลยนะคะ สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้านะ นี่ภายนอกนะคะได้เป็นสีเทาดำนะ ภายในได้เป็นสีเบจแบบนี้ เปิดภายในไปคือสว่างมากๆเลยนะคะ ตัวเบาะนะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย ตัวเบาะนะคะ ระบายความร้อนได้ดีมากๆนะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยค่ะ คอนโซลหน้าสวยๆแบบนี้นะ ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลยนะคะพี่ๆนี่ในส่วนของตัวโครงสร้างนะ หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ แล้วก็หัวน็อตประตูฝั่งนี้นะ ไม่มีถอดไม่มีแกะนะ ลูกค้าดูไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยไขเลย สติกเกอร์มอกนะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แผ่นเพจตรงรุ่นนะคะปี 2019 แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะ เดิมแบบนี้เลย รอยเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานนะ เรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆประตูไม่เคยโดนมาแน่นอนนะคะ กระจกแท้เดิมนะคะ ทุกบานเลยของโตโยต้ากระจกแท้เดิมทุกบานเลยของโตโยต้านะ ใครที่กำลังตามหารถประหยัดน้ำมันสไตล์ผู้บริหารเลยแนะนำเป็นคันนี้นะคะพี่ๆเบาะด้านหลังนะ ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยแอร์ตอนหลังนะคะ มีให้2ช่องแบบนี้พร้อมกับรูชาร์จแบตนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างนะ นั่งสะดวกสบายไม่แออัดจนเกินไปนะคะ แล้วก็หัวน็อตนะเดิมไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ โครงสร้างนะรอยเม็ดอาร์ตเดิมแบบนี้เลย รอยเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของบอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้นะรับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตีลังกามาแน่นอนนะคะ เรามีบริการตรวจรถนะให้ลูกค้าทุกจุดเพื่อความมั่นใจนะคะ แล้วก็ความพอใจของลูกค้าเลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายคันนี้ก็ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีให้ 2 จุดเลย ตัวโลโก้ตัวอักษรอยู่ครบหมด กล้องหลังติดตัวรถมีให้ครบเลยนะคะพี่ๆ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เก็บของได้เยอะมากๆนะ ห้องผู้โดยสารสามารถเอื้อมมือมาหยิบของด้านหลังได้ด้วยนะคะ อุปกรณ์แม่แรงนะคะ ยางอะไหล่เรามีให้ครบนะ แล้วก็รอยซีลนะคะ ทางมะพร้าวเดิมโรงงานแบบนี้เลย นี่ แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตฝาท้ายนะคะ เดิมไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของบอดี้ตัวรถด้านข้างฝั่งนี้นะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะ นี่รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารฝั่งนี้กันต่อเลยนะคะ ตัวเบาะด้านหลังฝั่งนี้นะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลย นี่สภาพสวยนะคะ ที่บังแดดบังกลิ่นมีให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าใช้งานสะดวกสบายแน่นอนนะ มือเปิดนะคะ ได้เป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยนะกุญแจเป็นแบบ keyless นะคะ เป็นปุ่ม Push Start เรียบร้อยนะคะ นี่ตรงกระจกนะ ปรับลงออโต้นะคะ ทั้ง4บานเลย กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้านะ เลขไมล์คันนี้นะคะ วิ่งไปอยู่เพียงแค่ 91,000 กับอีก 883 กิโล เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลยนะคะ พี่ๆขาพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction ควบคุมเครื่องเสียงผ่านบนตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ มี cruise control ให้เรียบร้อยนะ พวงมาลัยไม่มีช้ำไม่มีลอกไม่มีร่อนแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ เป็นแบบสัมผัส touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ฟัง FM AM ได้เป็น Navigator นำทางให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ระบบแอร์อันนี้ก็จะปรับความเย็นให้อัตโนมัติเลยเป็น dual zone เลยนะคะ แยกอุณหภูมิให้ซ้ายขวา wireless charge ไร้สายมีให้ครบเลยนะ ตัวเกียร์ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าครบจบเลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถห้องเครื่องกันต่อเลย ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ 2 ระบบนะคะ เป็นตัวเบนซินบวกไฟฟ้านั่นเองนะคะ ลูกค้า สภาพห้องเครื่องนะคะสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย ไม่มีการรั่วไหลหยดซึมของคราบน้ำมันเครื่องแน่นอนนะคะ ลูกค้า หัวน็อตทุกตัวนะ ภายในห้องเครื่องไม่มีถอดไม่มีแกะสายต่างๆนะ ไม่มีรอยหนูแทะแน่นอนนะคะ หัวน็อตเดิมไม่มีถอดมาแน่นอนนะคะ คานด้านหน้า ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนนะคะ หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมานะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะ แผ่นฉนวนกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบหมดทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปคือสภาพโอเคมากๆเลยนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็น Toyota Camry นะคะ 2.5 Hybrid ปี 2019 นะ ได้รถปี 2019 นะคะ ราคาเพียงแค่ 819,000 บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 14,000 บาทตลอดสัญญา ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79%อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์นะ ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย หากใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ